สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองกวาวพลายมงคล
โอ้ย
family นะคะ เรามาดูอาหลาน้อยมงคลนะคะเล่นห่วงยางนะคะเล่นห่วงยาง อย่างมีความสุขเลยนะคะ ปล่อยโซ่ด้วยนะคะปล่อยโซ่ด้วย ช่วยกันเล่นหรือเปล่าไม่รู้ช่วยกันเล่นหรือเปล่า
Này sedang không? Này đã bị. Rồi, thôi, thôi. Thôi, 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 thôi. Thôi, thôi. Phản nhau mày.
เจ้ามงคลอยู่นะมงคลมานี่มานี่มานี่มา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  นี่เสียงแม่ทองกวาวทานน้ำนะคะ เอื้อกเอาเอื้อกเอาเลย ดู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  ความดื้อของเจ้ามงคลนะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้แม่
ดูความดื้อของเจ้ามงคลนะคะ
แม่
ป่วนก็ไปทุกที่เลยนะ
ปะเฮ้
อย่าดุมงคลนะแม่กวาวบอกอย่าดุมงคลนะมงคลไม่ดื้อนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
พยายามจะแย่งสายยางจากแม่นะคะ นู่นห่วงยางหนูไปเล่นห่วงยางเลยไปไปเล่นห่วงยางเลยไป ไปแล้วไปเล่นห่วงยางเอาห่วงยางแล้ว
อ่ะตัก ฮะ เออ
เออปิดอันนี้แล้ว
ปิดตัวนึง ปิดประสุดครับพี่ ปิดประสุด ครับ มามา
เตะแม่นจังเลย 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 แม่กวาวก็กินน้ำสบายใจ
มาคนไปนกเนี่ย
พ่อกวานต้องหนีพ่อกวานต้องหนี
ไม่
พ่อกวานต้องหนี
ครับ มาไม่ได้
หาเพื่อนเล่นไงหาเพื่อนเล่น
เนี่ยจ้าเจ้าคน
หาเพื่อนเล่น
เฮ้ย
มงคล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
ไปแย่งสายยางกับแม่จนได้เลยนะ
คุณไม่ง้อยไม่ต่อยเออเด้อ
ขอป้อนผมหน่อยผมอยากกินน้ำนะ
ครับ
ก็รู้อยู่ว่าผมหิวน้ำแต่ไม่ได้หิวนะคะอยากเล่นนะ อยากเล่นนะอยากเล่นนะ ฉลาดเกมโกงเจ้ามงคล
ไปไว้ลืมว่าแกเลย ครับ
ไหนอยู่ไหนไหนคนอยู่ไหนไหนมงคลอยู่ไหน นี่นะคะ ขามะขา มะ พยายามถูตัวกับแม่กวา มงคล อยู่ไหน เย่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  นี่มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ โอ้ไม่กวาทำไมกินน้ำเยอะจังลูก ฮะ ต้องสะดต้องสะด
เดินไป
นู่นทรายนู่นทรายทางนู้นไปเล่นทรายไปไปเล่นทรายไป ไปแล้วไปแล้ว
มาไม่ใช่
แล้วก็ไปเด็กนั่นเสียยาง เสียยางอะไรอันก็เสียยางทีนี้
เฮ้ย ไม่ มัดเลย
เดี๋ยวดูใส่ยางไว้ดูใส่ยางไว้ ดื้อมงคล พี่ดื้อมงคล อะไรไม่กว่านู่นไปเล่นทรายไปไปเล่นทรายไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นแต่หน้าไม่กว่าเต็มกล้องเลยทีนี้ มงคล ไหนคน ไหนคน เฮ้ยดูก็ทำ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  ดูก็เตะใส่ใครอ่ะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้กำลังใจด้วยนะคะ ทองกวาวพลายมงคล family นะคะหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ